สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ เพิ่งมาถึงเลย สดสดร้อนๆมาถึงก็ปุ๊บหาของแดกทันทีนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ร้านเพชรดอยงาม ที่เชียงใหม่ใกล้ๆสนามบินมาดูเลยวันนี้มีอะไรแดก นี่ครับ จอผักกาด จอผักกาดเนี่ย ภาษา ทางบ้านภาคกลางเนี่ยผมไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะ แค่เห็นน้ำลายไหลแล้ว จริงจอผักกาดต้องใส่พริกเข้าไปหน่อย พริกแห้งตามสูตร ก็จะมีพวกกระดูกหมู มีเห็ด มีกระเทียม มีผักกาด ร้านนี้อร่อยนะครับ แล้วก็มีหัวหอมย่าง เพื่อทำให้หอมแดงนะครับ เอาไปย่างเดี๋ยวผมลองแดกให้ดู จริงๆผมชอบกินช้อนกลางอย่างนี้นะ ออกเปรี้ยวๆ ผมชอบ แล้วก็ที่สำคัญเลยพลาดไม่ได้เลย น้ำพริกหนุ่ม นี่ครับ นี่คือออเดิร์ฟของทางร้านเขา มันก็คืออาหารพื้นเมืองของทางเหนือเขาอะ น้ำพริกหนุ่มมีน้ำพริกอ่องให้กินด้วย น้ำพริกอ่อง ไส้อั่ว ไส้อั่วอร่อย พริกหนุ่มยังไม่เผ็ดเท่าไหร่ พริกอ่องโอเค แล้วก็นี่ครับ รถด่วนขบวนสุดท้าย ของดีของฝากของเชียงใหม่เลย ลองดู มันคือหนอนไม้ไผ่นั่นเอง มือเยอะไอ้สัตว์ <laughs> มันก็เป็นนี่ครับกล้องมาใกล้ นี่คือแกงฮังเล มานี่ต้องไม่พลาดนะครับ ของเมืองเหนือจริงๆ อาหารพื้นเมืองเขาก็มีไม่กี่ชนิดหรอก แต่ที่เด่นๆโดดเด่นมันก็มีพวกเนี้ย รสชาติดีนะ แล้วก็เนี่ย ยำตะไคร้ แต่ ผมดูแล้วเนี่ย ที่เนี่ยใส่เครื่องแบบเยอะมากเลย อร่อย ยำตะไคร้ ไม่มีตะไคร้มีแต่มะม่วง <laughs> มันเป็นมะม่วงอ่ะ แล้วก็ใบมะกรูดซอย ตรงเนี้ย หนอนด่วนก็อร่อยเข้ากันอยู่ ที่ร้านเนี่ยต้องมาใกล้หน่อย ที่ร้านเนี่ย เขาก็เปิดเพลงเหนือให้ฟังด้วยเมื่อกี้ผม ฟังเพลงมิดะ มิดะแล้วผม รู้สึกว่าเคยมีคนแปลว่ามิดะเนี่ยเป็นผู้หญิงที่น่าสงสารนะ มิดะมันก็เหมือนเป็นผู้หญิงของชาวเผ่าอะไรสักอย่างอ่ะ แล้วคนที่ถูกเลือกเป็นมิดะเนี่ยก็คือเป็นคนที่สอนให้ผู้ชายอ่ะ เขามีเซ็ก ผู้ชายทุกคนในหมู่บ้านอ่ะก็ต้องมีเซ็กกับมิดะเหมือนกับเขาเป็นครูสอนอ่ะสอนเรื่องเซ็กอ่ะเรื่องเนี้ย มันเป็นตำนานเลยแต่ผมว่าทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ มิดะบางคนเท่าที่ผมรู้อ่ะก็ยังแก่ๆนะแต่ก็สอนเด็กเด็กผู้ชายที่เพิ่งรุ่นน่ะที่กำลังมีเซ็กได้เขาก็ ไปสอนเรื่องเซ็กอ่ะ ผมว่ามัน เป็นเขาเป็นคนเสียสละนะมิดะ ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับอาหารเลยผมรู้ <laughs> แต่ผมก็อยากบอกไงเข้าใจว่า <laughs> อ่ะ แค่นี้ก่อนนะผมขอเวลาแดกก่อนนะครับว่าอ่ะทิ้งท้ายเอาดูที นี่ผมฝากพนักงานที่ร้านเขาถ่ายให้นะเนี่ยผมมาคนเดียวนะครับ คนเดียวก็เที่ยวได้นะครับไม่ต้องมาหลายคนก็ได้เรามาเราก็สบายใจแต่แดกขนาดนี้เนี่ย ไม่รู้แดกหมดหรือเปล่าเดี๋ยวลองแดกดูนะครับสวัสดีครับผมหม่อมถนัดแดกนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ